โครงการส่งเสริมคุณภาพการศึกษาเป็นโครงการที่ดำเนินการขึ้นในปี พ.ศ. 2526 เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนครับ โดยส่วนหนึ่งของกิจกรรมก็คือการพัฒนาครู การพัฒนาการเรียนการสอน การพัฒนาห้องสมุดและสื่อการเรียนการสอน และการจัดตั้งและพัฒนาสถานศึกษาครับ สิ่งต่างๆ เหล่านี้ถือว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญของการเรียนการสอนในโรงเรียน ซึ่งดูจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้นะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าองค์ประกอบต่างๆ เหล่านี้จะมีขั้นตอนกระบวนการและเส้นทางกว่าจะได้มานั้นเป็นอย่างไร โดยจะไปเริ่มต้นจากการจัดตั้งและพัฒนาสถานศึกษากันครับ
ตอนนี้นะครับผมเดินทางมาอยู่ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนเรศวรบ้านห้วยโศนะครับนัดกับพี่ๆตชดเขาไว้นะครับเพราะว่ารู้มาว่าเขากำลังมีการวางแผนกำลังจะสร้างโรงเรียนตชดแห่งใหม่ในพื้นที่แถวๆนี้นะครับเดี๋ยวเข้าไปคงจะได้รู้นะครับว่าการสร้างโรงเรียนตชดสักหนึ่งหลังขึ้นมานั้นนะครับต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรและมีวิธีการขั้นตอนอย่างไรบ้างครับ โอ้พี่ๆสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับผู้กำกับสวัสดีครับ โหนี่ประชุมอะไรกันอยู่ครับ
ครับกำลังเรื่องที่จะไปสร้างศูนย์การเรียนที่บ้านปากกยออยู่ครับเป็นที่แห่งใหม่ครับจะอยู่ห่างจากที่นี่ไปประมาณ8
โอ้
กิโลเมตรครับ
8 กิโลเมตร
ครับผม
อ้าวแล้วที่นี่ไม่พอเหรอครับที่นี่โรงเรียนที่นี่ก็ใหญ่แล้วนะครับ
คือที่นี่อะครับไปก็มีนักเรียนที่ว่าพอเรียนนะพอครับแต่ว่าทีนี้เด็กที่ในหมู่บ้านเลยเขาลูกนี้ไปเองนะครับ
ครับ
ก็ต้องมาเรียนแล้วต้องมาพักอาศัยค้างแรมอยู่ที่นี่เลยนะครับ
อ๋อ ส่วนใหญ่พื้นที่ตรงนั้นนี่นักเรียนเป็นใครครับ
ชนเผ่ากะลาง
วันนี้จะรบกวนขอติดตามไปดูการทำงานของพี่ๆหน่อยนะครับ
ครับครับผม
ครับผม
หมู่บ้านป่าเกยอ ตำบลป่าเด็งนั้น ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรีครับ ถนนสายหลักที่ใช้ในการเดินทางสัญจรนั้นก็เป็นถนนลูกรังผ่านป่าแล้วก็ลำห้วยนะครับ ที่เราเดินทางมาอยู่นี้เป็นช่วงหน้าแล้ง น้ำที่เห็นก็ยังน้อยนะครับทำให้สามารถสัญจรผ่านไปมาได้สะดวก แต่ลองนึกถึงในช่วงหน้าฝนนะครับ การเข้าออกหมู่บ้านแห่งนี้จะยากลำบากสักแค่ไหน เมื่อขับรถบุกป่าเข้ามานะครับ ใช้เวลาไม่นาน ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่หมู่บ้านแล้วล่ะครับ
โอ้โหระยะทางจริงก็ดูไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ
ไม่ไกลครับแต่ใช้เวลาเยอะสักนิดนึง
แต่ใช้เวลาเพราะว่าเส้นทางที่เข้ามานี่จริงๆก็มีข้ามห้วยข้ามอะไรนี่ด้วยครับ
ครับถ้าเกิดเป็นหน้าน้ำก็จะข้ามไม่ได้ครับ
ตรงนี้ที่เห็นหมู่บ้านคือหมู่บ้านปากยอ
ครับบ้านปากกยอครับ
พอลงพื้นที่มาถึงที่หมู่บ้านที่จะสร้างโรงเรียนนะครับผู้กำกับแล้วก็ทีมงานพี่ๆตชด.ก็จะต้องมาเดินสำรวจในหมู่บ้าน สอบถามข้อมูลจากคุณครูบางส่วนที่สอนเด็กเล็ก ๆ อยู่ในพื้นที่นะครับ แล้วก็เดินดูตามบ้านช่องพูดคุยกับชาวบ้านว่าเป็นยังไงอยู่กันยังไงอะไรเงี้ยนะครับ ต้องมาทำอะไรบ้างครับ อยากได้ข้อมูลอะไรบ้างครับผู้กำกับ
ก็ อันดับแรกก็คือเรามาสำรวจจำนวนประชากรว่ามีเท่าไหร่มีจำนวนเด็กจำนวนผู้ที่อาจต้องเข้ารับการศึกษาปัจจัยแวดล้อมเช่นสภาพภูมิประเทศความห่างไกล
ครับ ครับ อืม
ความยากลำบากในการเดินทาง
ผู้กำกับ
ครับก็เรื่องความต้องการของชุมชน ครับเรื่องนี้เรื่องสำคัญนะครับว่าถ้า
อ๋อ
เขาได้เป็นความต้องการของเขานะครับเราบอกว่าเราพร้อมที่จะเอาครูมาให้
ครับ
เรามีวัสดุอุปกรณ์เรื่องการที่จะมาเป็นเจ้าของโรงเรียนร่วมกัน
อืม
ชาวบ้านต้องช่วยออกแรงช่วยผมสร้าง
แล้วนี่เขาจะมาสร้างโรงเรียนเป็นรู้สึกไงบ้างครับพี่
ก็ดีแบบว่าลูกตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเข้าโรงเรียนใกล้กว่าไงแล้วก็ไม่ต้องห่วง
จริงๆอยากให้ลูกเรียน หนังสือไหมครับ
อย่าให้ <laughs> อย่าให้ก็
<laughs>
ถ้าไม่เรียนก็ไปไหนมาไหนมันลำบาก
อยากให้เรียนถึงขนาดไหนพี่
ก็อย่าให้เรียนสู้ๆ
สูงเนาะ
เมื่อสำรวจและได้รับความเห็นชอบจากชุมชนแล้วนะครับ ทางตชด.ก็จะประสานกับทางอุทยานแห่งชาติ และสำนักโครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อที่จะเริ่มการก่อสร้างโรงเรียนต่อไปครับ
จาก ตรงหมู่บ้านนะครับ เดินมาไม่ไกลนะครับ ก็ มาถึงพื้นที่ตรงนี้ ที่จะเป็นพื้นที่สำหรับเตรียมในการสร้างโรงเรียนแห่งใหม่นะครับ ตอนนี้ ผู้กำกับก็เดินสำรวจดูพื้นที่ดูต้นไม้ในบริเวณอยู่นะครับ ที่นี่มีพื้นที่สักกี่ไร่นะครับ
เนื้อที่ทั้งหมด 25 ไร่ครับ
25 ไร่
ครับ
อย่างนี้เราจะต้องมีองค์ประกอบ
ในแผนผังที่จะต้องมีใช้ก็คือ 1 อาคารเรียน
ครับอาคารเรียนแน่นอน
นะครับโรงอาหารแปลงเกษตรนะครับแล้วก็ศูนย์เด็กเล็กห้องสมุด
อย่างนี้เวลาที่จะสร้างโรงเรียนสักหลังหนึ่งนี่งบประมาณนี่ได้มาจากที่ไหนยังไงบ้างครับผู้กำกับ
ครับก็ส่วนหนึ่งก็ส่วนใหญ่ก็ผู้บริจาค
เป็นเอกชนบริษัทเอกชนครับผม
ครับเป็นเอกชนครับก็บริจาคแล้วไม่งั้นก็ภายในชุมชน ร่วมกันบริจาค
ครับ
ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นงบประมาณของกองบัญชาการ
อ๋อของตชด.เอง
นะครับ ครับผม
ครับผม
และนอกจากนั้นก็ยังมีสมเด็จพระเทพพระองค์ท่านทรงพระราชทานนะครับพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์นะครับ
ใช้เวลาก่อสร้างนานไหมครับผู้กำกับ
ครับก็
กว่าจะเสร็จ
สำหรับอาคารเรียนชั่วคราวเนี่ยเราคาดว่า 2 เดือนเรียบร้อยสามารถที่เราจะเปิดให้ทันภายในปีการศึกษานี้อาคารถาวรนั้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ
อ๋อ
6 เดือนถึง 1 ปี
เห็นแบบนี้ก็ดีใจกับเด็กๆที่หมู่บ้านปากยอและชุมชนข้างเคียงนะครับ ที่อีกไม่นานก็จะมีโรงเรียนมาสร้างใกล้ๆบ้าน สามารถไปเช้าเย็นกลับได้ทำให้ได้อยู่ใกล้กับครอบครัวนะครับ แล้วก็ได้ศึกษาเล่าเรียนเพื่อให้สามารถอ่านออกเขียนได้ และต่อยอดการศึกษาในอนาคตต่อไปครับ
เมื่อมีโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนแล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่อยู่คู่กันก็คือคุณครูตชดนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยเดินทางมาอยู่ที่กองกำกับการ2นะครับ กองบังคับการฝึกพิเศษของค่ายพระยาสุรศรีจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ที่นี่เขาก็กำลังมีการฝึกอบรมคุณครูตชดรุ่นใหม่อยู่พอดีนะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในก็คงจะได้รู้นะครับว่าครูตชดนี่เป็นใครมาจากไหนทำไมถึงมาสอนหนังสือได้นะครับ ที่สำคัญก็ต้องฝึกอบรมวิชาการสอนอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวไปหาคำตอบกันครับ การที่จะมาเป็นคุณครูตชดได้นี่ต้องเป็นใครจากไหนมายังไงได้บ้างครับ
อย่างแรกคือครูอัตราจ้าง และอย่างที่สองคือศิษย์เก่าที่จบม.6 หรือเทียบเท่าที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนไป
ครับ
ก็มีสิทธิ์มาสอบเป็นครูทายาทแปลว่าเป็นศิษย์เก่าของครูตำรวจตระเวนชายแดน
เหตุผลทำไมเราถึงต้องเลือกคนที่เคยจบเคยมีประสบการณ์ที่เรียนจากโรงเรียนตชดด้วยครับ
การที่จะมีคนสมัครใจไปทำงานในพื้นที่ห่างไกล
ครับ
เป็นเรื่องยาก ดังนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ครับ
ได้มีพระเมตตา ให้ศิษย์เก่าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน มาทำหน้าที่เป็นครู
ครับ
เพราะจะได้กลับไปทำงาน ในท้องถิ่นเดิมในภูมิลำเนาเดิม
ครับ
เพื่อให้ได้คุณครูที่ไม่ได้มีเพียงแค่ความสามารถเฉพาะวิชาการเท่านั้นนะครับ แต่ว่าจะต้องมีความรู้และเข้าใจสภาพความเป็นอยู่ ภาษา วัฒนธรรมท้องถิ่นของแต่ละท้องที่เป็นอย่างดี ในแต่ละปีนั้นทางกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน จึงได้เปิดรับสมัครและทำการฝึกอบรม โดยว่าที่คุณครูเหล่านี้ก็จะต้องผ่านการอบรม 2 หลักสูตรนั่นก็คือ หลักสูตรการฝึกอบรมข้าราชการตำรวจ และบุคคลที่โอนมาเป็นข้าราชการตำรวจ ระดับชั้นประทวนและชั้นพลตำรวจ เรียกสั้นๆว่ากอป.ครับ เพื่อเปลี่ยนจากพลเรือนธรรมดาให้กลายเป็นตำรวจซะก่อน ซึ่งก็จะต้องศึกษาวิชาการทั้งภาคทฤษฎี เช่น วิชาการกฎหมาย วิชาพรบตำรวจ การช่วยเหลือผู้ประสบภัยเป็นต้นครับ
นอกจากการเรียนรู้ภาคทฤษฎีนะครับตัวบทกฎหมายต่างๆ ที่คนที่จะเป็นตำรวจตระเวนชายแดนต้องเรียนรู้ ซึ่งพวกเขาก็ได้เรียนในห้องเรียนไปแล้วนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ ที่ถือว่าการเปลี่ยนจากพลเรือนไปเป็นผู้รักษากฎหมายนี่ต้องใช้แน่นอนก็คือการฝึกภาคปฏิบัตินะครับการใช้อาวุธยุทธวิธีต่างๆ ซึ่งตอนนี้น้องๆว่าที่คุณครูตชดก็กำลังฝึกกันอย่างเข้มแข็งครับ
อัพค้างไว้ก่อน
คุณครูที่จะเป็นครูตชดต้องฝึกภาคปฏิบัติด้วยครับ
ใช่ครับ
โอ้โหต้องฝึกเข้มข้นขนาดไหนครับต่างจากฝึกตำรวจตชดทั่วๆไปยังไงบ้างครับ
ต้องฝึก ครับคืออย่างนี้ครับหลักสูตรกปเนี่ยครับจริงๆแล้วก็เขาก็เป็นตำรวจนะครับระเบียบการจริงๆก็ต้องเหมือนกันหมดเหมือนตำรวจทั่วไป
ครับ ครับ
ทีนี้หลักสูตรเขาเนี่ยหลักสูตรเป็นหลักสูตรพิเศษ
อืม
ต้องฝึก3 เดือนแต่ต้องเข้มจริงๆแล้วเขาก็เป็นครูแต่ว่าต้องมาเรียนการเป็นตำรวจก่อน
อืม ครับผม
หนึ่งต้องเรียนรู้ระเบียบวินัยของตำรวจ
ครับ
ต้องเรียนรู้ระบบของตำรวจว่าเขาอยู่ยังไง
อืมครับ
ก่อนที่จะไปเป็นครู
ครับ
มีอำนาจสืบสวนจับกุมกันเหมือนตำรวจทั่วไปแต่เพียงแต่ว่าเขาเป็นครูหน้าที่เขาเป็นครู
เขาอยากไปจับช็อกสอนหนังสือเด็กต้องมาสอนวิธีจับกุมผู้ร้ายด้วยครับ
ถูกต้องครับ
และเมื่อผ่านการฝึกอบรมเปลี่ยนจากพลเรือนเป็นตำรวจโดยสมบูรณ์แล้วก็จะต้องขยับการฝึกให้เข้มข้นขึ้นและต้องฝึกการดำรงชีพเพื่อเตรียมความพร้อมในการเป็นตำรวจตระเวนชายแดนที่จะต้องไปปฏิบัติภารกิจในถิ่นทุรกันดารอีก3 เดือนนะครับ หลังจากนั้นก็ต้องเข้าอบรมในหลักสูตรที่ 2 ก็คือหลักสูตรการเตรียมความพร้อมความเป็นครูครับใช้ระยะเวลาทั้งสิ้น 6 เดือนด้วยกัน โดยมีมหาวิทยาลัยราชภัฏและเอกชนให้การสนับสนุนเพื่อเรียนรู้วิธีการสอนการเป็นครูที่ถูกต้องครับ โดยทั้ง2หลักสูตรนั้นก็จะใช้เวลารวมกันทั้งสิ้น 1 ปี 1 เดือนครับ เมื่อจบหลักสูตรแล้วก็จะได้กลับไปประจำการตามสังกัดของตัวเอง เพื่อเตรียมตัวการเป็นคุณครูคนใหม่ของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนครับ
มาจาก กองกับตชดที่34ครับจังหวัดตากครับผม จบจากโรงเรียนตชดบ้านเลตองคุเป็นศิษย์เก่าจากโรงเรียนตชดบ้านเลตองคุครับเราก็เติบโตมาจากที่นั่นก็เห็นความยากลำบากของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอย่างเช่นอย่างหมู่บ้านของผมอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะตอบแทนที่พระองค์ท่านมีให้กับเราเพราะฉะนั้นเรามายืนอยู่ได้ในจุดนี้ก็คือเราจะได้เอาความรู้ที่เรามีอยู่เนี่ยไปพัฒนาเด็ก ในถิ่นทุรกันดารต่อไป
ดิฉันเนี่ยจะไปเป็นครูผู้หญิงคนแรกของหมู่บ้านนะคะ
สิ่งที่อยากพัฒนาให้กับเด็กคืออยากนำความรู้ที่เราได้รับกลับไปสู่บ้านเกิดของเราจะพยายามทำหน้าที่ความเป็นครูตชดให้ดีที่สุดค่ะ
และอีกหนึ่งในโครงการพระราชดำริการส่งเสริมคุณภาพการศึกษาก็คือการพัฒนาห้องสมุดเพื่อให้เด็กๆนักเรียนนั้นรักการอ่านครับ
โอ้โหห้องสมุดนี้ก็หนังสือเยอะแยะมากมายนะครับครูแล้วหนังสือนี่เอามาจากไหนครับ
ได้จากรับประทานจากสมเด็จพระเทพบางส่วนแล้วก็มีผู้มีจิตศรัทธาบริจาคให้แล้วก็กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนก็จัดหาให้
ครับ
แล้วก็ใช้ห้องสมุดเป็นแหล่งเรียนรู้ในการสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเองทั้งคุณครูและนักเรียนนอกจากนั้นเด็กๆก็จะได้เข้ามาฝึกการเป็นบรรณารักษ์ด้วยนะครับ
นี่ก็จะเป็นเรื่องจิงกาเบลเป็นหนังสือแบบหนังสือเสียงเพลงนะครับ
การพัฒนาสื่อการเรียนการสอนต่างๆทั้งโทรทัศน์สำหรับการเรียนทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับ พัฒนาการเรียนการสอนด้านวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ที่จะเข้ามาช่วยให้เด็กได้เรียนรู้เทคโนโลยีด้วยครับ
นี่อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการพระราชดำริ